แล้วผมจะยกขบวนไปหมดเลยสำราญรอดเพชรประพันธ์คูณมี พิเชษพัฒนาโชติสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์แล้วก็ประทีปขจัดพานจุ๋มด่านเกียนและคนอื่นๆไปที่นู่นหมดเลยแล้วผมจะมาขึ้นที่นี่ ตีสอง ครับพี่น้อง ก็ขอกลับบ้านสักครึ่งคืนไม่ได้เชียวหรืออยู่มาตั้ง100 กว่าวันแล้วอะ ตอนนี้ผมมีลูกสาวอยู่2 คนกลับบ้านเนี่ยพอเดินเข้าประตูบ้านชายคนนี้ชื่ออะไรวะ หน้าตาอิดโรยสะท้อนถึงความสิ้นหวังยิ้มเจือนๆเข้ามาชายคนนี้ชื่ออะไรวะ เราก็ต้องแนะนำกับบุตรสาวของเราว่าขอเข้าไปพักอาศัยชั่วคราวได้ไหมครับ เราตากตำสงครามกู้ชาติมานานแล้วขอน้ำดื่มเย็นๆได้สักแก้วไหมครับลูก เราจะขอไปบ้านเราสักครึ่งคืนนี่ไม่ว่ากันนะครับ พี่น้องครับ ชอบใจมากวันนี้ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญองค์กรสูงสุดของประเทศองค์กรตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 257 สรุปว่า คนสั่งล้อมปราบและฆ่าประชาชนชื่อสมชายกับชวลิตครับพี่น้อง จบไปยัง เขาพิสูจน์ด้วยอะไร เขาพิสูจน์ด้วยวิธีการที่เรียกว่า1หลักฐานการประชุมครม.กลางดึก2หลักฐานบุคคลตำรวจให้การซัดกันเละเลยตำรวจมึงฆ่ากูฆ่ามึงถือปืนมากูถือปืนต่อวะแล้วอีกคนหนึ่งบอกว่ากูยิงเฉยๆกูไม่ได้เอาปืนมาถ้าปืนไม่มากูก็ไม่ได้ยิงว่ะ เถียงกันวุ่นเลย มันเถียงกันวุ่นเลยมันบ้าเลย การเสียสละของพันธมิตรวีรชนน้องโบกับสารวัตรจ๊าบนี่ทำให้มันคลั่งเลยมึงไม่น่าเอาปืนมาให้กูเลยว่ากูเดินเอาปืนไปส่งแล้วกูไปส่งไม่รู้เรื่องแล้วกูยิงคนสุดท้ายแล้วถามว่ากูจะผิดไหมแล้วมึงผิดด้วยไหมวะ วุ่นไปหมดเลย ไอ้นี่ก็เรียกว่า พยานบุคคลซัดกันไปซัดกันมา ตอนแรก สุชาติเหมือนแก้วบอกว่าเราเป็นตำรวจ แห่งรัฐไทยเรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจมาสัจจะวาจาความซื่อสัตย์เป็นเอกเราขอรับผิดชอบเองในการปราบปรามทั้งหมด คนก็บอกว่าใช้ได้ฆาตกรยอมรับใช้ได้ พออีก2 วันนักข่าวไปถาม เรื่องนี้เนี่ยผบ.ตร.สั่งครับผบ.ตร.สั่งครับผบ.ตร.พอไปถามผบ.ตร.ผมออกก่อนตี 4แต่ชวลิตอยู่ถึงตี 4ครับพี่น้อง อ้าวชิบหายแล้ว ชวลิตบอกว่าเอาก็ล้อมปราบ6 โมงเช้า 15 นาทีเราออกตี 4เราจึงไม่ผิดว่ะ พอผบ.ตร.ซัดไปที่นายกสั่งการมา นายกบอกว่าช่วงนั้นนอนหลับกับใครบางคนแล้ว เลยไม่มีคนผิดเลย หาคนผิดมันบ้าทั้งประเทศเลยตอนนี้มันบ้าจน ไม่ไปชี้แจงต่อ กับคณะกรรมาธิการในสภาครับพี่น้องเรียก3 ครั้งและนายก แล้วก็มีการตรวจสอบพิสูจน์ทางนิติเวชและนิติวิทยาศาสตร์สรุปว่าคนสั่งล้อมปราบสมชาย2 คนคือสมชายกับชวลิตครับพี่น้อง พลเอกชวลิตเลยก็เลยสวมวิญญาณว่าเราปราบไม่ได้เพราะเราเข้าประชุมตอนตี 2แล้วเราออกมาตี 4แล้วก็ถามว่าแล้วนายตำรวจคนสนิทของท่านไปยืนอยู่ป้วนเปี้ยนแถวนั้นบัญชาการหรือเปล่าไม่เพียงแต่ว่าเขาหลงทางกลับบ้านไม่ถูกจึงอยู่แถวนั้นมา ไปกันบ้ากันทั้งประเทศเลยหลงทางไม่ถูกอย่างให้อ่านรายชื่อเลยผมเคยอ่านไปแล้วตี 1แล้วไอ้นายตำรวจยศพันตำรวจเอกที่ขว้างระเบิดเดินออกมาแล้วก็ขว้างระเบิดในเทปนี่เราอ่านชื่อไปแล้วพอเขาไปถามว่าขว้างระเบิดใช่ไหมไม่ใช่เป็นถุงอาหารที่กินไม่หมดแล้วขว้างทิ้งไป มันแจ้งหมดแล้วครับพี่น้องมันบ้ากันทั้งองค์กรแล้ว จนกระทั่ง นายเจอามิงโตตาหยงประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรเรียกนายสมชายโดยอาศัยรัฐธรรมนูญมาตรา 135 เรียกให้มาให้การเรียกมาสอบสวนครั้งที่1 9 ตุลาสมชายเฉยไม่ตอบไม่ไปไม่ยอมไปชี้แจงไม่ตอบเป็นลายลักษณ์อักษรเรียกครั้งที่2 17 ตุลาไม่ไปกูไม่ไปมึงจะทำไมกูยังไงกูก็เป็นฆาตกรอยู่แล้ว เรียกอีกครั้งหนึ่ง24 ตุลาแล้วให้ไป29 ตุลาถ้าพรุ่งนี้ไม่ไปเนี่ยกรรมาธิการจะสรุปเหมือนกันเลยครับสรุปฆาตกรเลยครับหนีไม่ให้การต่อรัฐสภา ท่านนายกรัฐมนตรีท่านสมชาย ท่านเป็นถึงอดีตผู้พิพากษาศาลสูง ปลัดกระทรวงยุติธรรมท่านนั่งบัลลังก์ในพระปรมาภิไธยเคยแต่เรียกคนอื่นมาให้การทั้งโจทก์และจำเลยต่อหน้าศาลแล้วให้สาบานแล้วก็ให้ฝ่ายโจทก์นำสืบฝ่ายจำเลยแก้แล้วท่านก็ใช้พระปรมาภิไธยในพระปรมาภิไธย พิพากษาประหารชีวิตเขาจำคุกเขาปล่อยเขาแล้วแต่อรรถคดีที่ท่านรับมา วันนี้ท่านเป็นผู้อดีตผู้พิพากษากระจอกที่สุดไม่กล้าไปให้การไอ้ตาขาวไอ้ปอดแหก ไม่เคยพูดอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลย เราเรียกว่า ปาง พุทธรูปปางอวสานครับพี่น้องปางอวสาน ผมก็ไม่เคยเห็นปางอวสานนะเคยเห็นแต่ปางห้ามญาติใช่ไหมปางสายญาติคือนอนปางอวสานก็คือปางที่หลับตาแล้วอ้าปากมีสำลีอุดอยู่ครับพี่น้องที่จมูก เขาเรียกปางอวสาน พี่น้องรู้ไหมว่าสมชายเนี่ยเป็น บุรุษ อดีตผู้พิพากษากระจอกที่สุดไม่กล้าไปแม้แต่จะให้การต่อรัฐสภาครับพี่น้องกลัวตายครับกลัวตายตั้ง3 ครั้ง กลัวเขาซักกลัวเขาซักพอเขาเอากลัวเขาซักเพราะว่าคนซักมันเตรียมรูปเนี่ย พอไปรูปน้องโบ ตำรวจของท่าน บอกว่าน้องโบเอาแขนหนีบระเบิดใช่ไหม แล้วตำรวจของท่านบอกว่า ตีตามที่ข่าวสดลงอ่ะ มือขวาขาดมือซ้ายกำกุญแจเป็นระเบิดใช่ไหมไอ้พญาไม้บอกว่าเป็นระเบิดเราบอกไม่เป็นระเบิดพญาไม้ยังไม่ยอมแก้ข่าวเลยชาติหมาพญาไม้เนี่ยเข้าใจไหม สมาคมเกี่ยวกับข่าวหนังสือพิมพ์โทรทัศน์วิทยุไม่เคยปกป้องความถูกต้องเลยแมลงวันย่อมไม่ตอมแมลงวันตอมแต่ขี้ครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับวิจารณ์สื่อสารมวลชนบ้างแต่ก็ไม่ได้หนักอะไรเกินไปเพราะว่า ไปกล่าวเท็จคนแขนขาดว่าถือระเบิดพิสูจน์แล้วเป็นกุญแจก็ไม่ยอมลงให้แก้ข่าวให้ วันที่ 9 ตุลาคมเอารูปมาออกบอกว่าเป็นระเบิด พอวันที่ 11 เขียนซ้ำอีกว่าเป็นระเบิดพอเราบอกเป็นกุญแจกูไม่เขียนต่อมึงจะทำไมกู นี่คือหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งที่มีคนกล่าวหามาหลายครั้งแล้วโดยเฉพาะสนธิสำราญพูดไปมากแล้วอยากให้พูดมากกว่านั้น